หนัง AV อัปเดตทุกวัน ก่อนรับชมคลิปนะครับ ช่วยกดติดตามช่องทางของเราด้วยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok X แล้วก็ทีนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ หนัง AV อัปเดตทุกวันของเรานะครับ วันนี้ผมก็มีหนังที่ ดูแล้วมันมีความสุขเขาเรียกว่า feel good ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวก็ดูตามกันเลยนะครับว่ามันจะ feel good แค่ไหนครับ เปิดเรื่องมาเลยเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องไซกะคาวาชิตะของเราเนี่ยก็อยู่ที่บ้านกับแม่ของเขานะครับ แล้วก็ มีคนเนี้ยก็คือแฟนเก่าเนี่ย เขาได้มาหาน้องที่บ้านนะครับ แล้วแม่เขาก็รู้งานนะครับแหมทำเป็นมอง ว่าผู้ชายคนนี้แม่ก็ชอบนะ ก็คือจะย้อนอดีตไปเนี่ย คนเนี้ยเขาเป็นแฟนกันนะครับสองคนเนี้ย แต่มันจะมีความรักที่ไม่สมหวังนะ แต่ก็ไม่ได้ เลิกลากันด้วยความไม่เข้าใจหรือความไม่ดีกันนะครับ ทำให้การมาเจอกันครั้งนี้มันมีความสุขขึ้นมาแล้ววันที่สองคนมาเจอกันเนี่ยมันเป็น วันเทศกาลงานดอกไม้ไฟของประเทศญี่ปุ่นเขานะครับ ตอนคืนเนี่ยเขาก็จะมีจุดดอกไม้ไฟให้ได้ชมกันนะครับ แต่คนที่จะมางานนี้ก็ต้อง จัดชุดเต็มนะครับชุดกิโมโนของเขานะ น้องไซกะของเราก็แต่งตัวสวยน่ารักเลยครับ แล้วก็มานั่งกันหน้าบ้านนะครับ นี่ครับเข้าทางครับจังหวะนี้ แม่ของน้องไซกะคาวาชิตะก็บอกว่าฮันแน่เดี๋ยวแม่ขอตัวไปเที่ยวก่อนนะจ๊ะ อ้าวครับอย่างนี้ก็บันเทิงสิครับ ทางสะดวกครับทีนี้ เอาเลยครับไอ้หนุ่มก็คุยเลยครับคุยแล้วก็ดูพลุไปครับดูกันไปยาวๆดูพลุกันไปกันมานะครับสองคนอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2อย่างเงี้ยแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับฉากแบบนี้ก็ต้องตัดไปนะครับเด็กดูไม่ได้นะครับเช้าอีกวันนะครับน้องไซกะก็ติดใจนะครับมีความคิดถึงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนได้มีการสานสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะครับ และพระเอกก็ติดใจเหมือนกันครับ พระเอกก็โทรมาครับโทรมาหาน้องขอเข้ามาหาน้องที่บ้านต่อนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็ จัดหนักจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบกันไปนะครับ ก็เข้ามาคุยมาจุด ดอกไม้ไฟเล็กๆน้อยๆกันไปนะครับให้พระเอกมันเป็นงานครับ แล้วก็เป็นเรื่องเหมือนเดิมครับ ผู้หญิงผู้ชายอยู่กัน2 ต่อ 2นะครับ แล้วแม่ของน้องก็ไปไหนไม่รู้ครับแม่ของน้องก็เป็นงานเหมือนกันนะครับ อย่างนี้ภาพก็ตัดไปเหมือนเดิมครับเด็กๆดูไม่ได้แล้วก็อีกวันถัดมานะครับ พระเอกเนี่ยก็มาหาน้องที่บ้านนะครับ ก็มีเรื่องที่สำคัญจะบอกนะครับ คือพระเอกเนี่ย ก็จะกลับแล้วนะครับจะกลับไปทำงานต่อนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดของพระเอกนะครับ แล้วก็คุยกันไปนะครับทีนี้น้องก็เสียใจเลยครับโอ้ไซกะของผมนะครับเสียใจที่ว่าพระเอกต้องกลับแล้วนะครับยัง จัดกันไม่จุใจเลยนะครับไซกะก็ ร้องไห้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปกอดพระเอกนะครับ เพราะว่าโอ้โห ต้องจากกันแล้วเนี่ยจะได้เจอกันอีกไหมนะครับ ทีนี้โอ้โหดราม่าเลยครับร้องไห้กับแม่นะครับ แม่ก็เสียใจนะครับ แม่ก็ปลอบน้องนะครับ บอกผู้ชายไม่ตายก็หาแทบตายนะครับแฮ่ไม่ใช่นะครับ แม่ก็ปลอบน้องนะครับ ว่าอย่าเสียใจไปเลยนะครับ ให้ทำใจนะ แล้วภาพก็ตัดไปนะครับ มืดเลยฮะเป็นอีก ประมาณเดือนหนึ่งครับ แม่บอกว่า ไซกะ มีคนมาหานะครับไซกะก็งงครับ ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจอะไรนะครับ อ้าวทีนี้นะครับ เป็นพระเอกนะครับ เป็นพระเอกของเรานะครับ คือพระเอกของเราเนี่ยทำเรื่องย้ายมาทำงานใกล้ๆน้องนะครับ เพราะว่าพระเอกเนี่ยติดใจน้องแล้วก็ รักน้องมากๆนะครับ ทีนี้ก็ happy ending เลยนะครับ หนังก็เป็นหนังที่ feel good ใช่ไหมครับ ทุกคนคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้บอกรหัสเลยนะครับแต่แจกวาร์ปนิดนึง รหัสก็คือนะครับ SONE-853 นะครับจดไว้นะแล้วก็นักแสดงของเราก็คือ น้องไซกะคาวาชิตะนะครับ ดูกันจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจของเราทุกช่องทางนะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย